พบกับรายการเที่ยวเที่ยนกินทั่วไทยและสัปดาห์นี้น้ำพาท่านผู้ชมนั้นมาอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะถือว่าเป็นตลาดน้ำยามเช้าที่มีชื่อเสียงระดับโลกกันเลยนะคะและด้านหลังน้ำค่ะก็เป็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะกำลังพายเรือนะคะขายของกันมากมายค่ะเดี๋ยวน้ำจะพาท่านผู้ชมนั้นไปล่องเรือกันค่ะไปดูว่าในเรือนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างเดี๋ยวตามน้ำไปเลยค่ะ คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโกงมังกรวัดถนอนหนังใหญ่ตื่นใจทํำงานตลาดน้ำดําเนินเปินค้างคาวร้อยล้านย่านยี่สราด,ดีค่ะตรงนี้นะคะคือตลาดน้ำดําเนินสะดวกค่ะในตลาดน้ำดําเนินสะดวกนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดราชบุรี เกิดต,ตัวสู่สายตาชาวโลกในฐานะแหล่งท่องเที่ยวครั้งแรกปีพุทธศักราช2510ค่ะที่เห็นอยู่ในขณะดนี้คือตลาดลอยน้ำที่คาคร่ำด้วยเรือพายลำย่อมย่อๆบรรทุกสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพมาขายกันมากมายค่ะทั้งผลไม้และของขายอื่นๆตลาดน้ำดำเนินสะดวกนับว่าเป็นตลาดเก่าแก่ร้อปีซึ่งได้ขุดคลองดำเนินสะดวก ึ่งตามพระราชดำริของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยทรงเห็นว่าการคมนาคมในท้องถิ่นนี้ไม่มีถนนค่ะไม่มีถนถนเชื่อมกับอำเภออื่นๆส่วนมากนั้นใช้เรือเป็นพหาหนะและคลองนี้เชื่อมแม่น้ำ่าจีนแม่น้ำแม่กลองเข้าไว้ด้วยกันใช้เวลาขุดประมาณ2ปีที่มาชื่อคลองนี้ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่5ค่ะในอดีตตลาดน้ำดำเนินสะดวก เป็นศูนย์รวมในการค้าขายพืชผักและผละไม้ตามฤดูกาลจากเลือกสวนไรนาของเกษตรกรในย่านนั้นแต่ปัจจุบันตลาดน้ำดำเนินสะดวกเป็นกื่นตลาดบกตลาดน้ำคือมีของขายทั้งบน,บนบกและในเรือค่ะมาเที่ยวที่ตลาดนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะรอเพราะมีทางเดินที่มีหลังคาตลอดสองอฝั่งของตลาดจึงทำให้เดินเที่ยวตลาดนั้นได้อย่างสบายๆปัจจุบันตลาดน้ำดำเนินสะดวก ึงเปรียบเสมือนเป็นที่นัดของเรือร้อยลำม,มาชุมนุมขายสินค้าข้างเกษตรสินค้าหาชัชากหรือเมืองตลอดจนขายของที่รับมาจากโรงงานในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยสําหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศแล้วคลองนี้เต็มไปด้วยสินค้าทุกชนิดที่เขาตื่นตาตื่นราคาเป็นสินม,มหัสา,ารย์อย่างหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะตลาดน้ําจะเริ่มคึกคักตั้งแต่เวลา 6โมงเช้าจนถึง11โมงค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะล่องเรือกันนะคะนั่งน้ำมาเจอกับมูหลามค่ะแล้วก็นี่ค่ะมูหลามพี่ตูนค่ะเป็นเจ้าของมูหลามนะคะและบอกว่าอ่ามูหลามตัวนี้มีอายุ2ปีและก็4ปีค่ะให้สําหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเอามาคล้องคอกันค่ะและถ่ายรูปนค่ะกันไหมคะพี่ตูน ใครที่ผ่านมานะคะก่อนล่องเรือลองเอางูถนะ่านะคะมาพันและถ่ายรูปได้คะ่ะแต่วันนี้น้องน้ำไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปล่องเรือกันเลยขอบคุณค่ะเรือเ <c oughs> <c oughs> ไปล่องเรือพร้อมๆกันกับน้ําเลยดีกว่าค่ะอ๋อถ้ามาเช้าๆนะคะก็จะไม่ติดแต่สายๆหน่อยก็จะซาค่ะเปิดทุกวันนะคะมากันเยอะๆนะคะ I got feeling tonight's got That a นะคะคชื่อว่าร้านส้มโอริมเรือได้ไหมร้านส้มโอในเรือ,อทุกคนนะคะคอนเฟิร์มมาบอกว่าถ้าล่องเรือมาแล้วนะคะแล้วมาเจอร้านส้มโออ่ะพี่พรต้องจอดซื้อเพราะว่ารับประกันความหวานอร่อยค่ะพี่พรคะส้มโอนี่หวานจริงหรือเปล่า,นะาละคะ่ไลองเรือมานี่ทุกคนบอกว่าถ้าล่องไปเรื่อยๆแล้วมาเจอร้านส้มโอ ต้องจอดซื้อต้องต้องต้องชิมแล้วแล้วอย่างงี้ขายยังไงคะหวานค่ะหวานจริงจร

อมชอนนะคะรับรองว่าอร่อยและหวานไม่ีิระเลยทุกมุกจ้ะถ้าที่พอดีกินท้อไทยนะฮะถที่พอดีกินท้อไทยนะคะท่านผู้ชมฮ่าท่านผู้ชมดูรายการและบอกว่ามาจากรายการเราที่พอลดให้ไหมคะเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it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 . นน้ำตาลบางเละนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำเตาน้ำตาลด้านบนกันค่ะว่ามีวิธีทำยังไงมาแล้วอย่าลืมซื้อลูกตาลไปฝากใช่ไหมคะน้ำตาลน้ำตาลดป็นดอกมะพร้าวครับ ดอกมะพร้าวหอมๆหวานๆ่คค่ะต้องไปดูแล้วค่ะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวกันนะคะได้ยินเสียงบอกว่าเชิญเลยค่ะหลมมากค่ะตามเสียงก่อนใช่เราถึงแล้วเจอล้วเจอของเสียงเสียงอะไรแม่อุ๊ยน้ำตาลสดเดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะ หวานชื่นใจเลยะคะ่ดดยนะ,คะดดนะะ้ำตาลสดก่ะตาสอกมะพร้าวใช่ค่ะแล้วคือ,ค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 อจำไหนเ,เป็นบริการปีให้กับทางลูกค,คา้าค่ะชิปีูก่อนลูกค้าถนเราก็จะมีจห่คือวิธเป็นกลองเม็ดเรียกลูกค,ค้าเลยหรือเปล่าคะ <c oughs> น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าตัวเองก็ทานตาลอยู่ทุกวันอยู่แล้วเย เราทําไม่เหมือนต้องให้พี่บีนะคะทำคุณผู้ชมเชิญเลยค่ะชิมแตงสดฟรีด้านนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะมาดำเน่าแล้วอย่าลืมมาทานน้ำตาลสดจากตอไมาา้าวค่า,าค่ะหวานมากค่ะอร่อยมากค่ะและถ้าติดใจยอย่าลืมซื้อไปเป็นของฝากนะคะราคานี้เดี๋ยวให้พนะี่บีนั้นเป็นคนบอกเลยค่ะว่ายังไงคะ,คะน้ำตาลสดน,นะคะเราจะจำหน่ายเป็นถุงละ40บาท ใส่แก้วเสนอแข่งเลในแก้วละสามสิบบาทค่ะไม่แพงค่ะและอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมชมรายการเที่ยวทั่วถิ่นกินทั่วไทยของเราและบอกว่ามาจากทางรายการเรานี้พี่บีมีส่วนลดให้หรือเปล่าคะของเราจะมีบริการน้ำตาลสดให้เติมตลอดค่ะก็คือมาก็เติมให้ตลอดเต็มอ่าเติมตลอดเลยค่ะสิบแก้วยี่สิบแก้วได้เลยค่ะปีนะคะใช่ค่ะอย่างนี้ถือว่าเป็นบริการไม่ขาดทุนเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับบรรดานักท่องเที่ยว มากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่บีน้องน้ำทานน้องแกษาการจะชจำหน่ายผลิตไปชมวิธีการทำน้ำตาลจากดอกมะพร้าวตันดี้คนค่ะด้านในนะคะดอกมะพร้าวน้ำตาลที่น้องน้ำทานไปเนี่ยนะคะ กันทำน้ำตาลกันนะคะคุณผู้ชมคะน้ำตาลสดจากที่เราทานไปสักครู่นี้นะคะเป็นน้ำตาลที่ผ่านกรรมวิธีมาแล้วจะเอาน้ำตาลจากตรงนั้นมาใส่ในนี้นี่ไงค่ะอนนี้ก่อนอนนี้ก่อนในในกลก่อนก็ไปดูก็ไปดูตามไปเลยค่ะเคี่ยวสองอ๋อพอเคี่ยวเอามาใส่นี้เคี่ยวเคี่ยวแล้วก็จะจะได้แบบนี้ เ็มกระทะเคี่ยวสองชั่วโมงจะเหลือประมาณครึ่งกระทะได้ที่สองชั่วโมงปุ๊บจะเป็นอันนี้ขั้นตอนอันนี้ตีตรงนี้ให้เย็นให้เย็นประมาณ20นาทีเพียงแค่20นาทีถึงจะหยอบเป็นก้อนๆแล้วก็เอามาหยอดเป็นก้อนๆใช่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มาอยู่ตรงนี้คือกลิ่นหอมมากหอมมากมา,กมากค่ะหอมมากมากแล้วก็หลังจากที่เราปล่อยเวลาแล้วต้องเอามานีนี้ต่อด้วย 20นาทีปล่อยให้เย็นและค่อยเอาไปหยอด ก่อนที่จะมาเป็นน้ำตาลให้เราทานนั้นต้องไปดูที่ปาดน้ำตาลค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะหลังจากที่เราดื่มน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูวิธีการปัดน้ำตาลอัน,น,อาาน้ำตาลจากดอกมะพร้าวค่ะปัดน้ำตาลจากดอกมะพร้าวเป็นยังไงคะพี่บีต้องอธิบายแล้วค่ะได้ค่ะก็ะคือขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่จะเอาอรูกมะพร้าวมานะคะ,ะจะมีดอกมะพร้าหรือแตงมะพร้าวออกมาก่อนขึ้นไปมัดดอกมะพร้าวน้ำมีขึ้นไปปาดน้ำก็จะค่อยๆอยหยดลงมา เก็บน้ําตัวที่หยดลงมานะคะต้ม15นาทีเป็นน้าตาลสดอยากที่ให้ทานตะกี้ค่ะตอนนี้นะคะก็อขอขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะคะที่มาสาธิตวิธีการทําน้าตาลสดนะคะให้กับทางรายการของเรานะคะยังไงก็ขอฝากหน่อยค่ะว่าถ้ามาเที่ยวที่ตลาดน้ำตำนานตะดวกแล้วอย่าลืมส่วนน้ำตาลบางเล็กค,ค่ะเที่ยวทั่วถิ่นกินทั่วไทยายบาย